Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็มีข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ล่าสุดวันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2563 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้เชิญคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจเข้าพบเพื่อหารือเรื่องมาตรการดูแลเยียวยา และฟื้นเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบล่าสุดนี้ ว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบล่าสุดนี้ได้กระจายไปทั่วประเทศแล้ว และมีผลกระทบในวงกว้างมากกว่ารอบที่ผ่านมา จึงมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการที่เหมาะสมเพิ่มเติม เพื่อดูแลและเยียวยาประชาชน และนอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้มีการพิจารณาถึงความคืบหน้าของมาตรการต่างๆ ที่ดำเนินการอยู่ในช่วงนี้ ทั้งในส่วนของมาตรการด้านการเงินต่างๆ ที่ดำเนินการอยู่ รวมถึงมาตรการด้านภาษี ทั้งการลดภาษีและการขยายกำหนดเวลาต่างๆ อีกทั้งมาตรการด้านการคลังผ่านโครงการเยียวยา และมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อต่างๆ ซึ่งมีทั้งโครงการที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว เช่น โครงการคนละครึ่งระยะที่ 1 และระยะที่ 2 โครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่ เช่น โครงการเราชนะในช่วงนี้ และนายกยังได้เน้นย้ำที่ประชุมเรื่องความจำเป็นที่จะต้องพิจารณามาตรการที่จะออกมาใหม่ในรอบนี้ด้วยความรวดเร็วและด้วยความรอบคอบ โดยมาตรการใดที่สามารถดำเนินการได้ในทันที และนอกจากนี้นายกยังขอให้หน่วยงานต้นสังกัดได้นำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในครั้งหน้า ที่จะมีการประชุมในวันพุธที่ 5 พฤษภาคมนี้ได้เลย และหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง และหากใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาว่าอย่างไร อยากจะให้เป็นเงินสดหรือสแกนจ่ายในแอปเป๋าตังก็สามารถบอกกล่าวกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ หากคุณชอบวิดีโอชุดนี้ก็กดไลค์กดแชร์ หากไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดี